สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขโชคลาภกับแม่แหลมนะครับ แม่แหลมเนี่ยงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เฉียดนะครับเนาะของเพิ่นก็เฉียด แต่ว่าหลักเก้าก็เข้านำกัน งวดนี้เฮามาเบิ่งนะครับ งวดนี้เฮามาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวใดชุดใดนะครับ นี่เป็นงวดของงวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขของงวดที่แล้วเพิ่นให้629มี2992 9669 2662เพิ่นให้ไว้งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวงวดนี้เฮามาตามเบิ่งนำกันครับ
หางเดียวทุกงวด งวดนี้จะเป็น581
581 581ค่ะ
จับคู่คันบ่จับคู่กะ
แม่ อ๋อ เลขสามตัวก็เน้นหางเดียวคือเก่าอันบ่ค่ะ
แม่น
แล้วเลขสองตัวได้แม่
สองตัว
แม่บอกเลยเดี๋ยวหนูสิ
ยากก็กลับไปเลย 5885
เดี๋ยวค่ะ 58 85 จังสี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น 1881
1881
5115
5115
เท่านั้น
แม่เน้นชุดใดค่ะ
ชุด58
เน้น58
แม่น
ตัวนี้เน้นหนักก็มู่กันพลาดแม่แล้วก็เลยให้เขียนกลับนะคะความเป็นจริงเลขแม่แหลมจะมีแค่สามคู่บ่มีหลายคู่แล้วเลขสามตัวจะมีหางเดียวมันบ่แม่หนูเข้าใจถือบ่แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี่จะให้ไปบนล่างนะมันบ่ค่ะ
จ้ะ
ไปบนล่าง กลับด้วยปาดอันบ้านในฮอดเดือน5เด้เป็นหยังคือฮ้อนแท้
เอาพัดลมมาโอ้โห
นะคะ
เปิดย่างดีมึง
เสียบอย่างดีแต่ว่าบ่ได้เปิดเป็นบ่
โอ้ยบ่ได้เสียบ
ห้องนะคะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะคะ นะคะ แนวทางของแม่แหลมงวดวันที่1 ธันวา 2565นะคะ แม่แล้วให้เลขสามตัวให้สามตัวหางเดียว581นะคะ เลขสองตัวแม่แล้วก็ให้5885 1881 5115ตัวเน้นของเลขสองตัวคือ58นะคะ เลขสามตัวนี่ถ้าวนอีกแบบหนึงจะเป็น158 185มันบ่แม่
แม่นนั่นล่ะคันว่างวดว่างหันเนาะคันแม่นผู้นั่นมักวิ่งมันก็เข้าสองทางเนาะว่างหันถ้าวิ่ง
ค่ะคันวิ่งถ้างวดนี้แม่ว่าคันถ้าจะวิ่งเสียให้เพิ่นวิ่งตัวใดค่ะ
วิ่งก็วิ่ง8
อ๋อให้วิ่ง8มันบ่ค่ะ
แม่น
แม่ว่าผู้ใดมักวิ่งวิ่ง8เด้อค่ะเด้อ8ตัวเดียว8นี่สามารถวิ่งบนล่างได้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
นะคะ แม่แหลมว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นวิ่ง8วิ่ง8บนล่าง
รองก็แม่น5
วิ่ง8บนล่าง รองลงมาเป็นเลข5แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ รองตัวรอง เพราะว่าก็สามารถวิ่งได้
นนทิยาจะซูมให้และอธิบายทีละขั้นตอนนะคะ อันพ่อนี่แม่ค่ะ พ่อใหญ่ ผู้เฒ่าที่แม่แหลมเลี้ยงนี่เพิ่นเป็นหยังจั่งเสียก่อค่ะหนูถามเนี่ย เพราะว่ามื้อนั้นหนูมาหาแม่
เรื้อรัง
หนูเห็นเพิ่นย่างดีๆอยู่
พิษสุราเรื้อรัง
เพิ่นได้สั่งเสียหยังบ่ค่ะก่อนเพิ่นตาย
บ่สั่งบ่หยังบ่นั่นเลย มื้อนั้นเว้ากัน มื้อเลขว่าเลขสิออกนะ เว้ากันว่า โอ้ย คันซื้อเลขบ่ซื้อดอก ย้านบ่ถืก ซื้อเหล้าได้กิน
เพิ่นเว้ามันคือเว้าถืกเลย
ซื้อเหล้าได้กิน ซื้อเลขบ่ได้กินเนาะ คันสิซื้อก็สิย้านบ่ได้ซื้อเหล้าปะนะ เออ บัดฝาโลง 41
พ่อใหญ่ลาวเสียนะคะ เลขฝาโลง
ที่แม่แหลมเลี้ยงนี่ล่ะ
แม่ใหญ่เฒ่า แม่แหลมเพิ่นเลี้ยงนะคะ เลขฝาโลง
41
ฝาโลง
อายุเพิ่น 71 แต่ว่าเพิ่มให้เป็น 72 ได้เพิ่มขึ้นปีหนึ่ง
ฝาโลง อายุ 71 เพิ่มอีกเป็น 72
แต่ว่าพี่น้องก็ตีเอา นนทยาไทย นนทยาไทยรูปให้แล้วลงมือนั้นเขาเจ้า เลขขันน้ำมนต์ เลข 7 บ่
คล้ายๆ 7 7
นี่
เลขขันน้ำมนต์
เอากล้องมา เอานั่นมาให้เพิ่นเอาใกล้ๆ
เอาหนูซูมมา เลขขันน้ำมนต์นี่อยู่หน้าโลงศพบ่คะแม่
แม่น
อยู่หน้าโลงศพ
เพิ่นตั้ง
ยายเฒ่าที่เพิ่นเสียเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ไปเผาเมื่อวานนี้
แม่แหลมเห็นเป็นตัวใดค่ะ
แต่ว่าแม่เห็นเป็น 7
ภาพอันนี้นะแม่ แม่เห็นเป็นตัวใดคะ
เป็นเลข 7
7 หยังค่ะ
72 คิดว่าเป็น
แม่เห็นเป็น 72 นะคะ แม่พี่น้องเอฟซีตีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนนทิยาจะซูมอายุเพิ่นอีกนะคะ สรุปนะคะ สรุปในคลิปนี้เลขแม่แหลมเลขสูตรคำนวณเนี่ยจะเป็น 581 นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมี 8 กับ 5 เน้นที่เลข 8 นะคะ เลข 5 เป็นตัวรอง เลขสองตัวก็มี 58 85 1881 ค่ะ แล้วก็ 5115 นะคะ สำหรับอายุนะคะ อายุผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียนะคะ เลขฝาโลงเพิ่น 4 อายุ 71 เพิ่มอีกเป็น 72
แต่ว่าพี่น้องก็ตีเอา นนทยาถ่ายรูปให้แล้วลงนั่นเขาเจ้า เลขขันน้ำมนต์ เลข 7 บ่
คล้ายๆ 7 7
นี่แหละ
เลขขันน้ำมนต์
เอากล้องมา เอานั่นมาให้เพิ่น
เอาหนูซูมมา เลขขันน้ำมนต์นี่อยู่หน้าโลงศพบ่คะแม่
แม่น
อยู่หน้าโลงศพ
เพิ่นตั้ง
ยายเฒ่าที่เพิ่นเสียเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ไปเผาเมื่อวานนี้
แม่แหลมเห็นเป็นตัวใดค่ะ
แต่ว่าแม่เห็นเป็น 7
ภาพอันนี้นะแม่ แม่เห็นเป็นตัวใดคะ
เป็นเลข 7
7 หยังค่ะ
72 คิดว่าเป็น
แม่เห็นเป็น 72 นะคะ แม่พี่น้องเอฟซีตีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนนทิยาจะซูมอายุเพิ่นอีกนะคะ สรุปนะคะ สรุปในคลิปนี้เลขแม่แหลมเลขสูตรคำนวณเนี่ยจะเป็น 581 นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมี 8 กับ 5 เน้นที่เลข 8 นะคะ เลข 5 เป็นตัวรอง เลขสองตัวก็มี 58 85 1881 ค่ะ แล้วก็ 5115 นะคะ สำหรับอายุนะคะ อายุผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียนะคะ เลขฝาโลงเพิ่น 41 นะคะ 41 อายุเพิ่น 71 เพิ่มให้ปีหนึ่งเป็น 72 อยู่ข้างโลงมันว่าแม่
แม่น
นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็จะมีส่ำนี้นะคะ ผู้เฒ่าที่
ถ่ายไปถ่ายลง
ยายเฒ่า แม่แหลมเพิ่นเลี้ยงนะคะ ดูแล รับจ้างเลี้ยงผู้เฒ่านะคะ ที่เพิ่นดูแลอยู่นะคะ เพิ่นก็ตายง่ายตายดาย ตายบ่ได้ยากอีหยังนะคะ อายุเพิ่น 71 เพิ่มให้ปีหนึ่งเป็น 72 เลขฝาโลงกับ 41 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
2494
2494 พ.ศ. เกิดนะคะ นนทิยาก็ขอบคุณแม่แหลมหลายๆ นะคะเด้อที่ให้แนวทางนะคะ
แนวทางเด้อ
ขอให้เอฟซีโชคดีกับแม่แหลมนะคะ
โชคดี คันบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ
<laughs> มีผู้ใดว่าดอกค่ะ เป็นแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เลขแม่แหลมบางครั้งก็หลุด บางครั้งก็เข้า บางครั้งก็ต่องวด บางครั้งก็เว้นนะคะ ขอบคุณแม่หลายๆ นะคะ ที่ให้แนวทาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า เอฟซีทุกคน